ยบ
มันย่นลงแล้ว
มันจะไม่ย่น ก็ดึงออกมาก่อนมันจะได้ไม่ต้องย่น ตัวต่อมันก็ไม่เห็นเป็นตัวต่อเลยเนาะ เรารีดให้มันได้ตึงๆ ดูสวยงาม นะจ๊ะ บ่อยๆก็จัดบ้านนะค่อยมีเวลา มีน้ำจะไหลเข้ามดจะเข้าได้นะ เราไม่ต้องไปซื้อโต๊ะใหม่เนาะถ้ามันเก่าแล้วเราก็ซื้ออันนี้มาเปลี่ยนใหม่เปลี่ยนไปเรื่อยๆเราไม่ชอบเราก็เปลี่ยนไปสีอื่นสีใหม่ไปเรื่อยๆ <laughs> ไม่ต้องไปซื้อโต๊ะใหม่เพื่อนๆเนาะ
ไม่แพง
ก็ไม่แพงด้วย เท่าไหร่
ไม่ถึงร้อย
<laughs> มาโต๊ะวางของ นะจ๊ะเพื่อนๆดูสิ ลายหินอ่อนแค่นี้ก็หรูหราหมาเห่าแล้วเนาะ <laughs> เนี่ยดูสิ เอาเลย มัน ดูหน่อยนึง ตรงนู้นเนี่ย ลอกออกได้เลย นี่ไงเราทำ มานั่งกินข้าวกิน อาหารกันที่นี่ ทำกับข้าวกับปลา เรามานั่งกินข้างนอกเนาะ ไม่ต้องไปตัวต่อมันก็ไม่เห็นเป็นตัวต่อเลยเนาะ เรารีดให้มันได้ตึงๆ ดูสวยงาม มานั่งกินข้าวกิน อาหารกันที่นี่ ทำกับข้าวกับปลา เรามานั่งกินข้างนอกเนาะ ไม่ต้องไปดีๆ
กลับเลยอะแม่อะ
เอาจะติดลงล่างเลยเหรอ ดูสิ ข้างหน้านู่นนะ ดูใหม่คลิป มีน้ำจะไหลเข้ามดจะเข้าได้นะ เราไม่ต้องไปซื้อโต๊ะใหม่เนาะถ้ามันเก่าแล้วเราก็ซื้ออันนี้มาเปลี่ยนใหม่เปลี่ยนไปเรื่อยๆ เราไม่ชอบเราก็เปลี่ยน
น้ำได้แล้วมั้ง
ดูสิ วอลเปเปอร์นำเสนอโต๊ะใหม่นะคะโต๊ะกินข้าววางของไปได้มัน
สีดำก็มีหลายสี
แค่นี้ มีน้ำจะไหลเข้ามดจะเข้าได้นะ เราไม่ต้องไปซื้อโต๊ะใหม่เนาะถ้ามันเก่าแล้วเราก็ซื้ออันนี้มาเปลี่ยนใหม่เปลี่ยนไปเรื่อยๆ เราไม่ชอบเราก็เปลี่ยนไม่ถึงร้อยเราก็ได้ แบบว่าปูเหมือนปูหินอ่อนเลยนะจ๊ะ ดูสิเนี่ยลอกออกอย่างเงี้ยเห็นไหม เนี่ย นั่งกิน ข้าวกินน้ำนั่ง เฮฮา
น้ำได้แล้วมั้ง
ดูสิ วอลเปเปอร์นำเสนอโต๊ะใหม่นะคะโต๊ะกินข้าววางของ นะจ๊ะ บ่อยๆก็จัดบ้านนะค่อยมีเวลา ไป ปรับเปลี่ยนใหม่ได้โต๊ะเราไม่ต้องไปซื้อ ให้มันเสียเงินเยอะแยะ เราไม่ชอบสีนี้เราก็เปลี่ยนเตรียมคลิปเตรียมกิ๊บ ดูซิดูซิทุกคน เห็นไหมเห็นไหมเหมือนกับโต๊ะหินอ่อนเลยเนาะ ตัวต่อมันก็ไม่เห็นเป็นตัวต่อเลยเนาะ เรารีดๆให้มันได้ตึงๆดูสวยงาม ต้อง
เอาอันนี้ก็เป็นอย่างนี้วะ
ทำไม่เรียบเลยจ้ะไม่ใช่ฝีมือเนาะ ทำฝีมือ
ก็ไม่เรียก
นี่ วอลเปเปอร์วอลเปเปอร์นะจ๊ะเพื่อนๆจัดให้ได้ เราไม่ใช่มือ ไปได้มัน
สีดำก็มี หลายสี
แค่นี้ตัวต่อมันก็ไม่เห็นเป็นตัวต่อเลยเนาะ เรารีดๆให้มันได้ตึงๆดูสวยงาม
เลยอะแม่อะ
เอาจะติดลงล่างเลยเหรอ ดูสิ ข้างหน้านู่นนะ ดูใหม่
เลยอะแม่อะ
เอาจะติดลงล่างเลยเหรอ ดูสิ ข้างหน้านู่นนะ ดูใหม่เรียบ
เอาทำไมย่นอย่างนี้วะ
มันจะไม่ย่น ก็ดึงออกมาก่อนมันจะได้ไม่ต้องย่น มีน้ำจะไหลเข้ามดจะเข้าได้นะ เราไม่ต้องไปซื้อโต๊ะใหม่เนาะถ้ามันเก่าแล้วเราก็ซื้ออันนี้มาเปลี่ยนใหม่เปลี่ยนไปเรื่อยๆเราไม่ชอบเราก็เปลี่ยน เอาเลย มัน ดูหน่อยนึง ตรงนู้นเนี่ย นี่ก่อนนะคะเพื่อนๆค่อยเจอกันคลิปหน้า นี่ วอลเปเปอร์วอลเปเปอร์นะจ๊ะเพื่อนๆจัดให้ได้ เราไม่ใช่มือ มานั่งกินข้าวกิน อาหารกันที่นี่ ทำกับข้าวกับปลา เรามานั่งกินข้างนอกเนาะ ไม่ต้องไป
เลยอะแม่อะ
เอาจะติดลงล่างเลยเหรอ ดูสิ ข้างหน้านู่นนะ ดูใหม่คลิป ลอกออกได้เลย นี่ไงเราทำ นี่ วอลเปเปอร์วอลเปเปอร์นะจ๊ะเพื่อนๆจัดให้ได้ เราไม่ใช่มือ ไหนเลยเก็บความสะอาดแล้วก็จัดห้องใหม่จัด อันนี้ใหม่ดูสิ ทำใหม่ทำให้ตัวต่อมันก็ไม่เห็นเป็นตัวต่อเลยเนาะ เรารีดๆให้มันได้ตึงๆดูสวยงาม ปาร์ตี้กันตรงนี้ได้เนาะ จัดเก็บ โอ้ย ต้องดึงอันนี้ออกด้วย ต้องมาเปลี่ยนแปลงหลายๆอย่าง อันเก่าก็ทำให้มันเป็นใหม่ได้นะจ้าเพื่อนๆ เราจะไม่ต้องไปซื้อโต๊ะใหม่เนาะ เป็นลายหินอ่อนจ้าเพื่อนๆ วอลเปเปอร์ มาติดโต๊ะ ทำความสะอาดบ้าน จัดห้องใหม่อะไรใหม่ เปลืองซื้อโต๊ะใหม่ๆอีก ใช้ได้อีกหลายเดือน อาจจะเป็นปี ดูนี่รีดรีดดี
เลยอะแม่อะ
เอาจะติดลงล่างเลยเหรอ ดูสิ ข้างหน้านู่นนะ ดูใหม่คลิปมาโต๊ะวางของ นะจ๊ะเพื่อนๆดูสิ ลายหินอ่อนแค่นี้ก็หรูหราหมาเห่าแล้วเนาะ <laughs> เนี่ยดูสิ ต้องมาเปลี่ยนแปลงหลายๆอย่าง อันเก่าก็ทำให้มันเป็นใหม่ได้นะจ้าเพื่อนๆ เราจะไม่ต้องไปซื้อโต๊ะใหม่เนาะไปได้มัน
สีดำก็มีหลายสี
แค่นี้ เอาเลย มัน ดูหน่อยนึง ตรงนู้นเนี่ย ไม่ถึงร้อยเราก็ได้ แบบว่าปูเหมือนปูหินอ่อนเลยนะจ๊ะ ดูสิเนี่ยลอกออกอย่างเงี้ยเห็นไหม
อันนั้นได้แล้วมั้ง
ดูสิ วอลเปเปอร์นำเสนอโต๊ะใหม่นะคะ โต๊ะกินข้าววางของ ไม่ถึงร้อยเราก็ได้ แบบว่าปูเหมือนปูหินอ่อนเลยนะจ๊ะ ดูสิเนี่ยลอกออกอย่างเงี้ยเห็นไหม ต้องมาเปลี่ยนแปลงหลายๆอย่าง อันเก่าก็ทำให้มันเป็นใหม่ได้นะจ๊ะเพื่อนๆ เราจะไม่ต้องไปซื้อโต๊ะใหม่เนาะ ลอกออกได้เลย นี่ไง เราทำ ไหนเลย เก็บความสะอาดแล้วก็จัดห้องใหม่จัด อันนี้ใหม่ดูสิ ทำใหม่ทำให้เรียมกริบเรียมกิ๊บ ดูซิดูซิทุกคน เห็นไหมเห็นไหมเหมือนกับโต๊ะหินอ่อนเลยเนาะ รีดเขาให้อันที่รีดมาด้วยเนาะเพื่อนๆ มีน้ำจะไหลเข้ามดจะเข้าได้นะ เราไม่ต้องไปซื้อโต๊ะใหม่เนาะถ้ามันเก่าแล้วเราก็ซื้ออันนี้มาเปลี่ยนใหม่เปลี่ยนไปเรื่อยๆ เราไม่ชอบเราก็เปลี่ยน เป็นลายหินอ่อนจ้าเพื่อนๆวอลเปเปอร์ มาติดโต๊ะทำความสะอาดบ้าน จัดห้องใหม่อะไรใหม่ รีดนั่นนะนั่นนะ
อ้าวกลายเป็นโต๊ะหินอ่อนเลยทีนี้
โต๊ะหินอ่อนนะคะไหนเลยเก็บความสะอาดแล้วก็จัดห้องใหม่จัด อันนี้ใหม่ดูสิ ทำใหม่ทำให้เรียบ นี่
ต้นไม้ที่เอามาบ้านจากบ้านพี่เดช
สวย ไปได้มัน
สีดำก็มีหลายสี
แค่นี้ชำนาญ มันก็ต้องมีบ้าง ยุยี่บ้าง เนาะ ดูสิ เดี๋ยวจะเสร็จไปแต่ละอย่างไปสีอื่นสีใหม่ไปเรื่อยๆ <laughs> ไม่ต้องไปซื้อโต๊ะใหม่เพื่อนๆเนาะ
ไม่แพง
ก็ไม่แพงด้วย เท่าไหร่
ไม่ถึงร้อย
ไหนเลยเก็บความสะอาดแล้วก็จัดห้องใหม่จัด อันนี้ใหม่ดูสิ ทำใหม่ทำให้ดีๆ
กลับเลยอะแม่อะ
เอาจะติดลงล่างเลยเหรอ?